ผมต้องหลีกก่อนครับเพราะว่าขานี้เป็น อ่าขาโปครับโปคือโปขาอ่อนนะครับผมต้องหลีกสักนิดนึงครับอ่าฮะนี่คือเจ้าเอฟครับ อ่าเจ้าเอ็มครับเจ้าเอ็มกำลังขึ้นครับขอโทษครับ อ่าพร้อมที่จะขึ้นแล้วครับ ดูซ้ายดูขวาดึงร่มแล้วครับอืม ฮะลังเล โอเคสวย โอ้โห เอฟหลบไม่ทันครับ มีอะไรเกิดขึ้นครับมีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกนาเว้ยตกนา